ครับเพื่อนๆวันนี้มาดูผึ้งหลวงนะครับ หลังไม่ใหญ่ครับประมาณซอกครึ่งครับ อืมกำลังเต็มเลยครับ ไม่รู้จะมีน้ำหรือเปล่า ยังไม่มั่นใจนะครับ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆขึ้นไปดูใกล้ๆอีกทีหนึ่ง เออ เดินข้ามเขามาหน่อยนึงครับ ก็จะเกาะอยู่ต้นนี้ นะครับ สูงขึ้นไปสูงขึ้นไปประมาณ ประมาณห้าเมตรครับ อืมประมาณห้าเมตร หกเมตรอ่ะ นี่ครับ หลังพอเอาการนะครับ มี FC โทรมาบอกครับว่าเขากำลังขุดเห็ดแต่ขุดเห็ดไม่หมดหรอก โดนต่อยก่อนนี่ครับ นี่ครับเขาขุดเห็ดเขาบอกว่าขุดขุดเห็ดกันไม่ได้ <laughs> เลยต้องมาจัดให้เขาครับ อืม เดี๋ยวไปเตรียมของก่อนนะครับ ครับเพื่อนๆครบผมก็เสร็จแล้ว ครบเล็กครบน้อยครบได้ ครับ ปุ๋ย ถุงย่าม ก็จะติดถอยไปสักห้าลูกนะครับเพื่อกันพลาด แล้วก็ หมวกครับ นะครับขณะนี้เวลาเจ็ดโมงครึ่งนะครับเจ็ดโมงเช้า <laughs> เอาแต่เช้าเลยครับ เดี๋ยวฝนตก <laughs> ไปครับเดี๋ยวเราไปดูกัน ครับเพื่อน นี่นะครับ รถผมจอดอยู่นี่ ประเดิมล้างรถใหม่ครับ ไปกันเลยครับ ครับเราต้องเดินข้ามเขาลูกนี้ไปลูกหนึ่ง ลูกน้อยๆครับ ข่าวลูกนี้ก็จะเป็นข่าวเห็ดหลวมนะครับ เพิ่งจะเกาะอยู่ด้านหลังนะครับ เดินขึ้นแรกๆก็จะชันหน่อย ฮ่า นี่ครับ เราใกล้จะถึงแล้ว พุ่มหน้าครับพุ่มข้างหน้านู่น น่าจะเป็น เอ่อต้นเล็บเยี่ยวพุทรา ถึงแล้วครับ เรามาดูรังผึ้งกันนะครับ นี่นะครับ หัวน้ำหวานแฟบๆอยู่ นี่นะครับรังผึ้ง อ่า อ่าครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็จุดครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วส่งฝันขึ้นไปก่อน เออขึ้นมาประมาณกลางต้นแล้วครับ สามเมตร <laughs> เหลืออีกสามเมตรครับจะถึงหลังแล้ว เดี๋ยวเราไปชมกันข้างบน ครับเพื่อนๆได้ขี้ผึ้งก้อนหนึ่ง <laughs> ก้อนก้อนน้อยก็เอาครับ อ่ามาปาดหัวน้ำนะครับ นี่ ไม่รู้ไม่มีหัวน้ำครับ นี่นะครับ ไม่มีหัวน้ำครับ มีเกสรติดนิดหน่อย เดี๋ยวลงไปเจอข้างล่างครับ อันนี้ <laughs> อืม ครับทีนี้ก็ตัวอ่อนนะครับ หนึ่งแผ่นครับขาวๆ ขออนุญาตวางบนกิ่งน้ำนี่นะครับ นะครับ สองแผ่นแล้วนะครับ วางบนกิ่งน้ำนี่ ครับสามแผ่น ก็ตกสองโลครึ่ง ได้แล้วครับสองร้อยห้าสิบ อืม ขออนุญาตเก็บตัวอ่อนก่อนนะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยร่วงอีกแม่เอ้ย ถุงร่วงครับ ถุงร่วงไปหนึ่งใบ อืม อ่า ผึ้งบินให้ว่อนเลยนะครับ เนี่ย จบภารกิจผมแล้ว เดี๋ยวลงไปเจอกันข้างล่างครับ คลิปนี้อาจจะสั้นๆหน่อย เพราะว่ามันง่ายเกิน <laughs> ง่ายก็ยังมุดมุดน้ำพุทราน้ำเล็บเยี่ยวนะครับ ถึงง่ายอ่ะ ไปแล้วครับ ขอตัวลง อ่า ครับเพื่อนๆ ลงมาถึงข้างล่างด้วยความปลอดภัยแล้ว ไม่ปิดไม่เปิดละหน้ากาก <laughs> เออ โน่นนะครับ ต้นผึ้งกำลังรวมตัวกันครับ เอาละครับ FC ก็มาขุดเห็ดได้ตามสบายครับ เอ่อผมก็ต้องขอตัวไปก่อน ตามระเบียบครับ เสร็จงานแล้วก็ต้องกลับบ้าน เดี๋ยวจะไปธุระต่อครับ เอ่อภาคเย็นอาจจะถ้าทันฝนนะ อาจจะมีอีกหลังนึงครับ แต่ถ้าไม่ทันฝนก็ก็คลิปนี้คลิปเดียวนะครับ <laughs> อ่าไปครับ ครับ ครบผมก็ยังไม่ทิ้งนะ ไม่ประมาทครับ ดีที่สุด ไปครับลงมาต่อเลย เดี๋ยวครบนี่ผมจะสับไว้เพื่อใช้ได้ตอนเย็นอีกรอบหนึ่ง อ่าใช้ใบปาล์มนะครับ แล้วก็หุ้มใบไม้เฉยๆมันจะใช้ได้นานครับ ไปครับถึงรถแล้ว กลับบ้านกัน ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกด subscribe กดสับกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป อ่านี่ครับถึงรถแล้ว ครบผมก็จะทำหลายนะครับ นะครับ อ่าสวัสดีครับ